อืมวันนี้จะลาบปลาบอกครับ ปลากระบอกตัวโตๆขอคิดก่อน ปลาหน้าหนาวเนี่ยเคาะแค่ไงนี่ ออก เสร็จทีแล้วครับ ก็ไปล้างล้างก็ใส่ขี้ใส่ใส่ออก มาผ่าหลังครับ เอาขี้ออกไว้เนาะขี้มัน ขี้ปลาบอกขมๆอ่ะ ขี้ไปมก ใส่ไปนี้ ก่อนตัวต่อไป ขี้ปลาบอกตึงเหมาะครับขมคอกล็อก ก็ก่อยจนเคาะเอา ปลาเสร็จแล้วครับ พร้อมลาบอืมนี่ก็จะมกขี้ปลาก่อน ปลาบอกต้องมกขี้ นับหัวยกไว้ อืม อย่างงามเลยนี่ มาเล่นเพลงลาบกันต่อครับ
ปล่อยมันไปก็จะไปกับเรื่องของมันกับมันก็ต้องมาด้วยกันมันอย่างได้ล่ะ บ่อุ้ยมันดูแลบ่ได้ บอกถ้าเป็นอย่างมา คนเฒ่ากันสองคน อุ้ยก็อุ้ยบ่อุ้ยก็บ่ไหวแล้ว แค่ไปนอนโรงพยาบาลนอนคนเดียว แม่นั่นน่ะคนที่คนที่เป็นญาติคือเขาต้องใหญ่เนาะคนเขาใหญ่คือว่าถ้าถึงเวลาเปิ้นก็จะให้เข้าถ้าบ่ถึงเวลาเปิ้นให้เข้าแหละ ตอนนี้ก็แม่อยู่โรงพยาบาล
ลาบได้ถึงตั้งกับผักไผ่ก็ใส่ครับ ผักไผ่แล้วก็ใส่หอมเตรียมใส่ไปเลย หลับจนมันแล้วแอดแลดไปแล้ว